กันที่ภารกิจของท่านประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรนายวันมูหะมัดนอร์มะทา ร่วมงานเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสครบรอบ2
ว่ากากี สวยอรชร กลิ่นขจร หอมดังมาลี กรรมของนางเทวี เจ้างามโส ภีแต่ใจบัดสีเพราะมีอารมณ์
รู้สึกบ้างไหมทำไมเดี๋ยวนี้ เราไม่ค่อยยอมกัน ไม่ค่อยแคร์กันเท่าไหร รู้สึก
ไม่เจ็บขยับหมายเลขครับ หรือท่านผู้ฟังจะขยับหมายเลขลงก็ได้ 564 563 562 ด้วยความปรารถนาดีจากรายการสุขภาพกับเสียงเพลง .net ครับ สุขภาพกับเสียงเพลง
แยกกินเลยก็ได้
B2 แชมพูปิดผมขาว มั่นใจ
เปลี่ยนรอย
ล่าสุดสตงแห่งใหม่ถล่มค่ะผู้ฟังผ่านมา1 เดือน
ส่งคนสัมพันธ์ค้ำครองกลับมาครับพี่ตาม
เมื่อวันเสาร์
ฉันไม่เคยรัก ฉัน ไม่เคยหลง
ที่ทุกคนจับตามอง เสียงเครื่องยนต์ดังปังหัวใจเรา
ศัพท์อาจจะไม่ยาวนะคะแต่ว่ากาแฟเย็นนี่ศัพท์ยาวนะคะถ้าสั่งผิดแล้ว อาจจะได้โอเลี้ยงมาดื่มแทนกาแฟเย็น กาแฟ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อ
ที่ Cool Fahrenheit คล้ายสวรรค์ Fellow Fellow
ที่ฉันได้พบเจอ ว่าอากาศดีๆเป็นยังไง ก็เพราะว่าได้เธอ ปลุกให้ฉันลุกขึ้นมาใน ยามเช้า ด้วยการจูบเบาๆของเธอ จะเปลี่ยนเพดานให้เป็นท้องฟ้าเสกผ้าม่านเป็นคลื่นทะเล เปลี่ยนโคมไฟเป็นดาวเต็มฟ้าเสกเตียงนอนเป็นพรมวิเศษ เธอได้เข้ามาทำให้โลกเปลี่ยนไป ชีวิตฉันนั้นไม่เหมือนเดิมรู้ไหม แค่มีเธออยู่กับฉัน
ที่เธอจะรับคำหวานที่เขาพูดเอาไว้
ทำให้เราแต่ละคนหยิบจับได้สะดวก และสองมือของเรายังได้
ตรงนี้นะคะบอกว่าเหมือนน้องหม่อมว่าไม่เคยเจอลูกเห็บเลย บางคนก็บอกว่าเนี่ยไม่เคยเจอ
มีคนร้ายไม่ทราบจำนวนครับใช้อาวุธปืนสงครามไม่ทราบขนาดดักยิงอส.บันนังสตา
แม่จะรู้หรือเปล่า ลูกแม่กินข้าวกับเกลือพริกผง
ภาคเหนือกับภาคอีสานนะคะ รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ค่ะ เมื่อวานนี้ใกล้ๆกรุงเทพ แถวแถวปทุมธานี
ชั่วโมง2นะฮะ4 โมงเย็น 16 นาที
เดือนเห็นเดือนเพื่อนคล้อยลอยต่ำ
ช่องทางที่2จากซ้ายนะจุดนี้เราก็ประสานงานไปที่
นบีแล้ว พระองค์ก็ทรงแจ้งให้ท่านทำการละหมาดและเชื่อสัตย์พลีเพื่อพระองค์
ค่ะ
ค่ะแล้วคุณจังหนานชอบดอกไม้ของจีนดอกอะไรคะ
ก็จริงๆก็ชอบ
น้อยคนจะทนได้อย่างตัวเรา เมื่อโดนความเศร้า เคล้าด้วยความช้ำมาบีบหัวใจ ฉันรัก
เธอเลอเลิศเพียงใด ตอบแทนรักได้ เศษเพียงเสี้ยวใจไม่ปรารถนา
ชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านลงพื้นที่ที่จังหวัดนครพนมนะ
สุดท้ายก็ยืน
เดี๋ยวมีคำพาดน้อยเจ้าค่ะ
บนโลกนี้มีความรัก
จริงๆอัลไซเมอร์เป็นสาเหตุของภาวะสมองเสื่อมที่พบได้มากที่สุดนะฮะ
ติ้งสองติ้งสอง
ฉันทำยังไง มันจะทำแบบนี้ละกัน ฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวันแต่ความคิดถึงเพลงให้ฟังให้ซึมซับเข้าไปในใจให้เธอและนึก
แต่พี่วันหน่อยนะคะว่าฝนตกตอนไหนแต่พี่วันมั่นใจว่าสายไหมไม่น่า
นี่เป็นสถานที่พำนักพระภิกษุอาพาธระยะสุดท้ายนะครับอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี คอนเสิร์ตนี้นำโดยพี่เจี๊ยบวัฒนาและบานาน่าโบ๊ทนะครับ